มาจากสระบุรีครับ
ว้าว
เป็นพยาบาลอยู่ครับผม ปีถึง 2 ปีได้ครับแล้วก็ติดตามผ่าน
โอ้โหสุดยอด
Facebook แล้วก็ผ่าน YouTube ครับ ก็จะมี เหมือนแบบว่าเด้งขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลย สนใจก็เข้าไปติดตามทิ้งเอาไว้ แล้วก็ได้เห็นรถหลากหลายเลยครับ เพราะว่าที่นี่มีรถเยอะมาก และส่วนตัวเนี่ยจะชอบ
โอ้ค่ะ
Sylphy อยู่แล้ว ก็จะติดตามเวลามีรถใหม่ๆเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ที่บ้านเนี่ยครับพี่สาวเขาก็ใช้ Sylphy อยู่แล้ว และทีนี้ก็คือ ก็สนใจแล้วก็ติดตามมา ก็จะมีอยู่ 2-3 คันเหมือนกันครับ แต่ว่ามาไม่ทันเขาจริงๆครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ย Sylphy เนี่ยเป็นรถที่คนหลายๆ คนเนี่ยนิยม ก็ได้มีติดต่อทาง Messenger ครับทางแชทก่อน แล้วเขาก็ ประสานงานให้กับพี่แบมนะครับ รวดเร็วมากเลย แล้วก็เราก็ได้คุยกัน แล้วก็ติดต่อรายละเอียด พี่แบมก็ส่งรูปให้ดู ไม่นานเลยครับ ที่จะเลือกตัดสินใจ แป๊บเดียวเองครับ แล้วก็เราก็ได้เลือกตัวนี้ไป อ๋อใช่ครับ ก็ สะดวกหลายช่องทางมากเลยครับ แต่ว่าด้วยลักษณะงานของผมเนี่ยมันไม่สามารถที่จะแบบว่ามีเวลาที่จะดูรถได้ตลอดเวลา หรือว่าจะวิดีโอคอลอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะบางทีก็ต้องขึ้นเวรด้วย ก็อาจจะเลือกเป็นรูปภาพหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยให้พี่แบมช่วยส่งให้ดู ด้วย ชื่อเสียงของ TR Car แล้วก็ คือหลายๆคนนะครับ ดูจากในเพจหรือว่าใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยครับ คือเขาก็มีการชื่นชมหรือว่า มีการแนะนำอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้เราแบบตัดสินใจไม่ยากเลยที่เราจะเลือกที่นี่ครับ จริงๆ ถูกใจมากเลยนะครับ แล้วก็ ยังเราก็เชื่อมั่นใน TR Car อยู่แล้วว่า TR Car สามารถที่จะทำให้เราประทับใจนับตั้งแต่บัดนี้ไปครับ
โอ้โห
ถ้าพูดถึงเรื่องการบริการใช่ไหมครับ TR Car เนี่ยบริการเป็นกันเองมาก เริ่มตั้งแต่ที่เราติดต่อเข้ามาจนถึงณปัจจุบันเนี้ยยังไม่รู้สึกว่าเราเป็นคนอื่นเลยครับ จริง ๆ เหมือนแบบพี่น้องคุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้เราได้ข้อมูลแล้วก็ พอมันเป็นกันเองอะครับ ทุกอย่างมันก็เลยดูง่ายไปหมดทั้งการติดต่อประสานงาน รวมทั้งจัดไฟแนนซ์อะไรอย่างเงี้ยคือเราแทบจะไม่ต้องดำเนินการอะไรเองเลยครับ